ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีครับ จากช่องอสังหาไทยแลนด์ วันนี้จะพาไปดูที่ซอย 4 อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับผม เนื้อที่มีทั้งหมด 16 ไร่ อยู่ติดถนนซอย 4 เลยนะครับ หน้ากว้าง 80 เมตร ลึกไปประมาณ 480 เมตร ด้านท้ายจะเหลือหน้าแคบนะครับ อยู่ประมาณ 20 กว่าเมตร เนื้อที่ในโฉนดทั้งหมดมี 16 ไร่ 2 งาน 19.7 ตารางวานะครับ พื้นที่ก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ติดถนนซอย 4 สวยๆเลยมีโรงงานโกดัง มีบ้านคนนะฮะ เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการลงทุนในที่ดินนะครับ ไม่ว่าจะเก็บเก็งกำไรหรือว่าจะพัฒนาที่ดินเพื่อผลกำไรต่อไปก็เชิญนะครับ ท่านที่สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ จะมีเบอร์โทรทิ้งท้ายด้านท้ายคลิปนะครับผม ท่านที่ดูแล้วเห็นว่าถูกใจอสังหาไทยแลนด์ของเราก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดทรัพย์ใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ